ความยาว6นาที15วินาที มาค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เมื่อวันหยุดเด็กๆอยากไปฟาร์มแล้วก็ไปคาเฟ่ก็ search หาสิคะ หาข้อมูลว่าที่ไหนมีคาเฟ่น่านั่งสบายๆ ที่ไหนมีฟาร์มให้ดูด้วย น่าจะเป็นฟาร์มสัตว์ต่างๆ นานาชนิดนะคะ หลังจากที่มาถึงแล้วพี่ธีก็พาเดินนำเข้าไปค่ะทุกคน รู้สึกว่าข้างหน้าน่าจะเป็นไก่มั้งคะ จุดพิกัดของเรานั้นก็คือ สุวินทวงศ์110 นั่นเองค่ะ
เดินทางมาไม่ยากนะ
เริ่มกันเลยค่ะ เดินสำรวจว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่ามองไกลๆนั้นก็คือน่าจะเป็นไก่นะคะทุกคน <laughs> ทำไมพี่ธีเดินแบบไม่ค่อยมั่นใจเลยอะเหมือนกำลังแบบ เอ๊ะ อะไรดีอะเดินเข้าไปได้ไหม เดินเข้าไปได้ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เข้าด้านหน้าฝั่งคาเฟ่แค่นั้นเอง พอเราจอดรถเสร็จปุ๊บเราก็เดินมา พอเจอด้านข้างเราก็เดินเข้ามาก่อน เจออะไรเราก็ดูสิ่งนั้นไปก่อนนะคะ นี่เจอไก่เราก็แวะดูไก่กันเนาะ ชิวๆไป <laughs> แต่ว่าคุณแม่ต้องการกาแฟมาก ลูกชายไม่ยอมไปฝั่งคาเฟ่ก่อนค่ะ ลูกชายเขาจะเดินดูสัตว์ต่างๆ นานาชนิดก่อนว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ หลังจากที่ดูไก่นิดหน่อยแล้วก็จะเดินไป ฝั่งทางนู้นน่าจะมีของเล่น มีอะไรบ้างนะ ต้องดูค่ะ ดูไปพร้อมๆกัน <laughs> หน้าตากำลังแบบสำรวจ <laughs> กำลังตื่นเต้นกับอะไร เฮ้ย เจออะไรอ่ะ เอาแล้วสิ เอาแล้ว วิ่งแล้ว วิ่ง เอาแล้วสิ เอาแล้วสิ เขาเจออะไร เจออะไร โอ้โห ทุกคน เห็นไกลๆไหมเป็นอะไร เป็นอะไรอ่ะ โอ้โห เป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบตั้งแต่เด็ก เขาบอกว่าเขาชอบมากๆ กระโดดจ้ำ พี่ธีตื่นเต้นแล้วก็ไม่ได้รออะไรเลยค่ะทุกคน รีบเข้าไปเลยค่ะทันที ไปแล้วนะ ไม่รอละ ขอเล่นก่อน กระโดดจ้ำนั่นไง โอ้โห <laughs> อยากจะบอกว่ามันพีคสุดตอนท้ายๆนั่นแหละ ตอนที่คุณแม่เดินไปซื้อกาแฟและกลับมาแล้วสภาพลูกนี่อยากจะบอกว่า โอ้โห ค่อนข้างที่จะเย็นมากค่ะทุกคน ไม่รอใครจริงๆ ไม่รอนะ กระโดดจ้ำอยู่คนเดียวแล้วก็สนุกมากเลยทุกคน <laughs> ไอเราก็นึกว่าอะไร มองแต่ไกลแล้วก็รีบมา อ่ะ คุณแม่ก็แพลนกล้องดูรอบๆซิว่ามันเป็นยังไงบ้าง มันมีอะไรบ้าง ปล่อยให้พี่ธีเขาเล่นกระโดดจ้ำไปค่ะทุกคน บรรยากาศโดยรวมถือว่าโอเคนะ นี่ไง คุณแม่เข้ามาในคาเฟ่แล้ว แม่น้องธีก็มาหาอะไรดื่มเย็นๆค่ะทุกคน มาคาเฟ่จะเป็นอะไรไปได้ล่ะ นอกจากกาแฟ แอบขำนิดนึง ปรากฏว่ามาคาเฟ่แต่ก็ไม่ได้มานั่งคาเฟ่กัน คุณแม่ก็เดินมาซื้อกาแฟแล้วก็มาดูปลาค่ะ แวบๆดูนิดนึง พอดีว่าหลานๆกำลังสนุกกับการไปดูสัตว์กันนะคะ ว่าในฟาร์มนั้นมีอะไรบ้าง ช่วงที่เราเดินมาสั่งกาแฟนะคะ เราก็เห็นปลาแล้วก็อดที่จะจอดแวะดูไม่ได้ ชอบดูปลาค่ะทุกคน นี่ไง เริ่มต้นจากอะไรอะ กวางเหรอ คุณแม่สั่งกาแฟเสร็จแล้วค่ะกำลังเดินไปหาพี่ธี แล้วก็ดูรอบๆ นี่แหละค่ะในฟาร์ม พิกัดนะเข้ามาตอนแรกเราก็งงว่า เอ๊ะมันจะมีฟาร์มตรงไหนให้เราดูบ้าง อันนกแก้วสีสันสวยงาม แต่ว่าตอนนี้ยังหาพี่จี <laughs> มันละค่ะทุกคน เดินมาละนั่นไงคำว่าเยิน ช่วงต้นคลิปที่บอกว่าสภาพเยินเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราไปดูกาแฟมาแล้วค่ะ ดูเสื้อพี่ทีค่ะ สังเกตดูเสื้อพี่ทีนะ <laughs> ยังไม่ได้ถามนะว่าเกิดอะไรขึ้น เดาว่าน่าจะเป็นการกระโดดจ้ำแล้วก็ร่วงลงมาที่พื้นนะคะทุกคน อันนี้เขากำลังเพลิดเพลินกับการให้อาหารนกไปค่ะ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพี่ทีก็ชอบให้อาหารนกเหมือนกัน ว่าแต่การให้อาหารนกของพี่ทีนะคะทำไมทำหน้าแบบนั้น <laughs> ต้องป้อนทีละเม็ดใช่ไหม นั่นคือเม็ดอะไร เม็ดทานตะวันหรือเปล่า น่าจะใช่ค่ะทุกคน เม็ดทานตะวัน พี่ทีเขาป้อนน้องนกแก้วอยู่ค่ะ ยังมีอีกหลายจุดหลายด่านนะทีเอ้ย ไปกันเถอะลูกเสร็จหรือยัง ให้อาหารนก คุยกับนกรู้เรื่อง คุยภาษานกรู้เรื่องด้วยนะ เนี่ยแหละค่ะ พอเจอฟาร์มกับคาเฟ่ มันก็จะคนละเรื่องและเป็นไปไม่ได้ แน่นอนค่ะ เราก็จะต้องตามใจหนุ่มๆเด็กๆเขาไปก่อน อ้าว เบลตี้มาอยู่อะไรตรงนี้ <laughs> น้องบัฟเรานี่เองค่ะทุกคน พี่ทีดูตื่นเต้นเหมือนไม่เคยเจอเลยนะเบลตี้เนี่ย <laughs> เวลาขับรถผ่านออกต่างจังหวัดเนี่ย ผ่านกลางทุ่งนาเนี่ย เราเคยชี้ให้ดูอยู่นะว่า เอ้ย น้องบัฟ น้องบัฟลูกเงี้ย ที่นี่เขาก็มีให้ดูค่ะทุกคน ผ่านมากี่ชนิดละ นกแก้ว น้องกวาง น้องบัฟ ปลาให้เราดู และนี่กำลังถ่ายรูปกัน มีแพะใช่ไหม น่าจะมีแพะค่ะทุกคน พี่ทีกำลังให้อะไรอยู่เอ่ย ไหนดูซิ อะไรอ่ะ คุณแม่ก็จำไม่ได้แล้วทุกคน <laughs> น้องม้าแน่เลยม้าที่แบบตัวเล็กๆอะค่ะ ชวนกันไปดู เรียกกันไปดู แล้วก็จะมีเต่าด้วยนะ พูดถึงเต่าตัวใหญ่มาก กำลังถามว่าแครอทเนี่ยให้น้องม้าได้ด้วยเหรอครับ อ่ะจริงๆด้วยน้องม้าค่ะ นี่กำลังให้ พี่ทีเดินมาถามว่าแครอทเนี่ยน้องม้าทานได้ไหม คุณแม่ก็เลยตอบว่าก็ลองให้สิลูกยื่นให้ดู ถ้าน้องม้าทานได้ก็แสดงว่าเขาทาน ก็เล่นกันสนุกสนานกันไป สองข้างทางซ้ายขวานะคะ เขาก็จะมีสัตว์ให้ดู เหงื่อ <laughs> อ้าว อุดอุด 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 น้องหมูค่ะทุกคน นี่น้องม้า ก็มีแบบทั่วไปอะค่ะทุกคน ยังไม่จบอีก ยังหันมาหาน้องม้า สังเกตเหงื่อพี่ทีน่ะทุกคน เอาเป็นว่าทริปนี้สนุกแล้วก็แฮปปี้สุดๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ไปละ